อาสุขสบายดีเอซีทุกคนมาพอกับซองอาจารย์แอน้อยเกวิชัยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพ่ออยู่คูวหอยพอน้อมเฮาพี่น้องเลยทีาาย่ได้มานี่แหละเอาเป็นมาไทายเป็นครัวเฮาเนี้ยมันดอกร้ายแล้วเลยชิช้เปืนใหม่พี่น,ออาาอาาน้องเลยแต่ว่าเป็นเพิ่งท่านได้เอามาสีเอามาแต่เมืองอาจจะพรอะนองเปืนนะแต่บอกแอนน้อยท่นได้มาออกให้งานอยู่นี่แหละมื้อนี้มานี่แหละอยากให้พ่อเม่พี่น้องเขาไปมาสะดวกสบาย เพราะว่าไม่มันก็นหักกระเพรายพี่น้อง,งเอ้เลยจี่ยายเป็นไม่ไบ้านนี้เดี๋ยวที่ทุกคนเห็นกับผักก็ไหลก็เสะกดติดตามบแบนน้อยแก็บไปใช้เลเด้อเชเด้อเนี่ยเดี๋ยวหัวหน้าเพิ่งขึ้นมาหอดเลยนี่อ่าสบายดีหัวหน้านายอ่าสบายดีหักแขงหักแขงโดยโดยโดยมาทามาทาโดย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 ๆๆ คอยว่าเนาะไม่เป็นมาเลยบุกตัวน,นี้ก้อนเนาะมันตัวนี้เสียหายลายตัวนี้ถ่ายตุลุ่นโดยโดยโดยมันมีได้ถ่ายตุลุมแดีวก็ตัวเทิงอีกขับไปแถว,น,ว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 นั้นมันกะโบยจากเสียหายลายไป่ได้เขาไทยจะเป็นเทิงมันแถวนี้โดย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 แม่นเลยเออเจ้าเจ้าทางคือประโลดตัวน,นั้นคือไปมันสอดปุ้นแหละตัวน,นั้นแหละ เดี๋ยวผูทางป่ากระทางได้พี่น้องเอ้อาไรไหม,ไมน้ำแข็งทางก็นีน่นี่พ้นกระตุกได้บาทนี่ชุ่มเย็นดีมือนี่พักได้พักไล้หรอนี่มองดูนี่ไอ้เอ็ดซีเห็นเป็ดนี่นะมองดูนี่บางอันกระลูก,กระลงกระหักกระเพไปน้ำลายพี่น้องไอ้มองดูโอ้โ oh, ห oh, oh. ี่เนี่มึงเออผลนเข่าเท้าเจ็ดสเปดมันมันมันเข่าแต่ว่าน,นี่ไอ้<า>แต่ว,าวา่วาวันที่สหกด้วานเนี่ยมันก็มาตกเราหนึ่งได้วานนี่เลยมันวันที่มันทอดวันที่สามสิบเออแต่ว่าพอดีอันเท้าเกี่ยวเข่าเนี่ยเขาว่าได้ตกมันก็บัดบุพโพแหงดอกคือแบบนี้เลยนี่ลำบากแต่น้ำผูกเกี่ยวเข่านี่แหละเนี่ยเอาน้ำผ่านน้ำพลปีนี้ ผนชาวบัตรตกดีกับตะกระโดดโดยโดยแม่แหละคือบางร้าน้ำถั่วมเดือนชิกิ้นจากกระเบื้องอาปีนี่ครับพยุข้างเนาะเดี๋ยวพอเตมีฮะตะกี้นั่นครับคำพนต๊ะไรโบได้ว่าพายุแต่เขาเนาะเดี๋ยวนี้หันโดยโดยโดยเดี๋ยวนี้หันพนมาน้ำอันพายุได้เดี๋ยวนี้ไหน รถคนเกง่วงอ่ะอุ้ยอ่าทหาผู้เห็ดก็เห็ดไปคนผู้แล่นก็แเล่นไปรถก็ดิอุ้ยเออเมนละไม่จะคนเอามาหน่อยมาลายทำไรนี่คือต้นนี้นี่ไปถ่ายทีมใหม่หมดนี่ตู้นี okay. ่ โดยโดยโดยโมแม่แหละแถวนี้แหละมันคีแห้งเลยแถวนี้เราต้องมาบุกตัวนี้แรกก่อนซะหน่อยนี่โดยโดยโดยแม่แหละแม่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  ไปสูตร็สี่เป็ดมือนีดิน้ำออกอันเจ๊ดๆน้ำน้ำน้ำมือนีมือนีมันต้องออกมือนีใครที่คือน้องเคยตาวิหาฮาแล้วนี่เราถึงเป็ดแสนผมรับไปเชื่อเด้ควายหงุดหงดสิบพันสิบพันเราเอาเท่านี้เราอะไม่ได้ออกให้เราเลยมือนีมาออกให้งานพี่น้องเอ้มาเด้อไอซีทุกคนเด้อ มาออกให้งานนากันเด้ออยู่ครัวหอยพะนอมเท่านี้ละนี่มาถ่ายเป็นครัวถือว่าเป็นเก่ามันอีตัวได้มันหักมันเพลกเอาออกทิมพี่น้องเอาเป็นตัวใหม่มาใส่ยังให้พี่น้องเอชีเขาถุกคนไปมาสะดวกสบายนี่แหละสักหน่อยนี้พอได้สบายแลนไปอันบุญอันชงเพื่ออาจจะพอนเท่านี้วันที่สามสิบสามี่เอชนี่น่นอนชเพื่อาอาจจะพอน,นี้ เริ่มแต่ซาเจ็ดดีบ่อันเมนมือมันไอ้ริ่งเลยมันสามชิฟกับสามชิฟเอ็ดเนาะนัน่นเลยจังแปลงครัวนี่เพราะได้หลดไปมาสบายนไงอดโดยโดยโดยเมนละอ่ะคอยไปคอย,คอยมาคอยไปคอยมาบมอสคอยวะยันว่าผลิตสั่งไปหยอดบรรคุมอีกทางนะหรือว่ามืดงบเท่านี้บอ ยังมีแผนอยู่เนาะทั้งมีแต่มืดพลนล่มีแต่ให้ทั้งไอ้น่ะแจ้งการทั้งเมืองคำค้นสิไปมมังนี่ตัวมั่งโบได้ตรงไหนเองมันอันปากคอแต่ละบอลนะมันถมมืดแล้วมันอารมตอลไรนี่นี่มีแต่รถจกคนมาดึงมันจูบคอทอนไปสิประหารเนาะไปมั่งเลยย่านน้าจูบกระทอนนึงก็เพราแห้งมีแต่รถเมคโคมา ช่อนขึ้นแล้วจกขึ้นแล้วแม่นแม่นตะก้นกับราคาได้เศร้าในสองสามรถไทยได้มาอีกมาตึงในแก่ก็ววันแรงห่าปลาเขาเคยมาดิมีแต่บ้านนอกมาเดียวนี่โอ้ยวัวอะไรเลขาเปิ่นขยันดีอยู่ดอก็เอิดพอแล้วหามันทางคนสามนายมาทางนักเชิงพี่ ดีเออโดดลงทางหวยผมเพิ่อนนี่มาเอาแถวนี่มาพันกับทางลงทางลงหางมันเป็นไงเออมีแต่หัวใหม่น้ำพนนัอนแหละจังหน่อยคนทำมาหลายกับไปซื้อน้ำซื้อนมากินน้ำใจเขาไหลดีดีดีขอบใจน้ำเขาหล เออปูกใจบุญเนี่ยผลปูกใจบุญผลกระไฮเฮ้าเพราะว่าเฮ้ากัดเห็ดไปเอเฮ้ากัเห็ดใิ่นไปมาสะดวกสบายดิเดให้อันทองดำทางอันแทนเท่าซองเท่าซองเมื่อเอาเสดงถักบ่อเออทั้งม่วนลงหวยก็ได้ บได้บ่เอานี่ชำเฉลงไงแค่นี้มันมันแผลมันดิเอางัดอวดอวดขนาดไหนได้บ่ นด้บอการถเี่ยวมอรถกเอาลยรถโคมนะเนาะรถต่ำนะฮะแม่ไม่ล้วรถไกบดผู้บาเองกบผู้เดียวมาอยหมาสิสิห้ามนี่เร็มเลมามามาหามหาาผูกออกไว้หามหามแล้ว เมื่อจะนอนมึงขับรถไปบ้านไหนไปจำหนาวเออันชมาสพอดีว่าชิมาอาลรไม่ไหววะเออพูพๆไปพูดอามุทีมรถโดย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 ใหญ่เ้อไปชนไปหายน้ออือ ีข้างรถ่นไปไหนดอะคอยไปคอยมา นี่แหละออกแห้งานเออไปได้ไปได้เออได้อยู่ได้อยู่บ่อบ่องานออกน้ำแล้วเล็กเลยเอาไปได้ไปได้มาคอยลงมารถ

แสงมันก็หาเงินแล้วแส่ยามีบ้านมึนไปเอาหนามยังมึงท่านมาบ่ว่จบเป็นสโมงมึงโดนโดนเลยเป็นลุมมันยังอยู่ดิปล่อยเขามาก็ได้เขาจะไปกระตุนเขาไว้จะหลุดมันจะอ่างนี่หวันเด้เออแต่เป็นเทิงเขาออกแล้วยังตักลุมมันบ่เผาออกไป้เขาเที่ยวก่อนถ้าเห็ดไม้มาเราจังัน เอาออกน้ำใส่น้ำเนาะโอ้หลดลายเนาะวันนี้เนาะ อ่สบายดสบาดีไปไปไปบดเอาบมดลเนาะขับเก่นมากครับเอาเอาออกเนไหนเอาใส่น้าเนไ นี่แม่นนี่บอกเออมีแต่ไม้ย,ยางเนี่เนาะโอ้ก็เชืมันมก็เก่าเลยเดือบไม้ยางด้วยอ่ะนี่นี่ไปทางข้างเพื่อนไม่ได้บ่ให้รถพัดไปไหนให้รถพัดไปไหนนี่หล่อหล่อไปทางข้างนี่ ให้รถเขาเจ้าไปวิทย์เบิ้ดก่อนรถเขายังมาอ่างอยู่ฮะโกงหนึ่งก้อยไปหนึ่งเด้ออดมุ่ณน่ะโดดยมีไปหลัดเด้อทางนั้นเด้อเดี๋ยวไม่เพิ่นก็มาหอด้พี่น้องไอ้นี่ิมาถายไม่นี่เี๋เพิ่นเกมาหอดมาเทิงลบานี่เอาคุณเจ้าคองเอารถกี่ไปมาปี สิปิดบานนี่ปิดทางไปบ้านนี่กี่ระโดดนาอเออประมาณสองโมงกว่าเอามาเลยสองให้พ้นแล้วเออเอาโฟมันสมัยเห็ดเสลงไงนะ อากิมนี่กำลังเขาหนึ่งก็จบชมป์อยูเด้ออินสิทุกคนเด้อถา้าติดตามกิมหน่ากิมนี่เขาว่าจบแชมป์น,นี้